มีการ challenge
Challenge เออ
อ่ะ ซึ่งอันเนี้ยเราแอบชอบนิดนึงตรงที่โจทย์ในการ challenge กับสิ่งที่สอนเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ connect กัน
อืมอืม
เหมือนแบบโอเคเขาสอนในสิ่งเนี้ยเขาก็เอามา
ใช่เลย
เอามาใช้เลยอย่างตอนสอนก็จะพูดเรื่อง
อืม เซนนะ
การที่จะเป็นโมเดลเนี่ยเราจะมาห่วงเรื่อง concern เรื่องความสะอาดหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
มาได้เพราะว่า
ไม่ได้มันต้องใส่ชุดร่วมกัน
บางที อ่าสมมุติมีแบบหลายคนเราอาจจะต้องใช้เสื้อผ้าร่วมกันหรือเปล่าหรือบางทีเสื้อผ้ามันอาจจะมีฝุ่น
อืม สลับ อืม อืม
หรือเนื้อผ้าอาจจะไม่ดีหยาบหรืออะไรอย่างเงี้ยถ้าคุณจะมาแบบ
อืม
concern ว่ารักสะอาด
ก็คือไม่มีสิทธิ์เลือก
หรือว่า hygiene ก็คือไม่ได้
อืม
จะมาเลือกมากแบบฮะไม่ได้ค่ะคุณเป็นนายแบบคือคุณเข้าไปในเซตอ่า
อืม เป็นไม้แขวนเสื้อ อืม
คุณเข้าไปในเซตแล้วคุณคือไม้แขวนเสื้อ
อืม
จะให้คุณใส่อะไรคุณต้องใส่ได้
อืม
ในเมื่อคุณเป็นโมเดลคุณต้องใส่ได้คุณจะมาแบบเคอะเขินแบบเฮ้ยห้ามถอดนะคะห้ามนู่นห้ามนี่ไม่ได้
เราชอบชอบเรื่องการพูดเรื่องอะไรอะเรื่องความเขาเรียกอะไรอะเรื่องร่างกายอะหมายถึงว่าแบบให้ให้แบบว่าเอ้ยคนอื่นอะมองอะช่างเขา
อ่า
ก็คือเราเราเป็นแบบอะเราเขาเอาไปไม่ได้เพราะว่า
ใช
อย่างแบบต่างประเทศที่มาทำงานที่ไทยที่เราเห็นเลยเขาถอดแบบเขาไม่สนใจเลยเลยคือคือแบบว่า
่ อืม เห็นก็เห็นไป
เห็นแค่เห็นไปเลย
คุณก็เอาไปไม่ได้อยู่ด
เอาไปไม่ได้เออเพีราะเราเป็นแบบเราคือไม้แขวนเสื้อเนี่ยแต่แบบวิธีการคิดของคนไทยสมัยก่อนหรือว่าแบบแบบอีกแบบหนึ่งเขาก็จะคิดว่าแบบโอ๊ยไม่ได้นะมันคือร่างกายเออมันโป๊นะมันอะไรเงี้ย
อ่า อืม โป